ทุกคนเราอยู่ที่วัดป่าขามเนาะ ปลูกผักงามมากเลยนี่วัดป่าขามตรงโรงแรมสิริที่สี่แยกป่าขามเดี๋ยวเราจะไปข้าวมันไก่ต้มนะจ๊ะทุกคนจ๋า ร้านเปิดเก้าโมงนะ ไปวัดป่าขามเป็นวัดน่ารักนะทุกคนอยู่เยื้องๆกับ วัดปู่ยักษ์ วัดม่อนปู่ยักษ์แล้วก็ไปอีกนิดนึงก็เป็น
เลี้ยวขวาเข้าสู่
วัดม่อนจำศีลด้วยนะไม่ไกลกันทุกคนจากโรงแรมสิรินี่แหละ อ้าวเลี้ยวขวาเหรอ สิริเดี๋ยวนะถามทางเขาก่อน ตรงนั้นจะมีโพเงินแล้วก็โพทองทุกคนสองต้นสีเงินสีทองชัดมากไปเดี๋ยวจะไม่ทันทุกคนจ๋าเพราะว่ารถไฟเราจะต้องไปจองตั๋วด้วยนี่ดอกสายหยุดสวยมากหน้าวัดข้างวัดทุกคนเรามาทางนี้เมื่อวานจำได้ไหมที่เราไปร้านแก้วแหนมเนืองแล้วก็เดินไปส่งทองคำสิบกิโลหาที่ไปรษณีย์ทุกคน คำว่าทองคำสิบกิโลนี่คือให้เดาเอาเองนะฮะว่าเป็นอะไร อุ๊ย ดอกดองดึงสวยมากดูสิ ไม้มงคลทุกคนสวยเนาะ ไม้มงคล ป่ะเราเดินเข้าตรงนี้ซอย เล็กๆข้างวัดป่าขามซึ่งก็ไปออกโรงพยาบาลลำปางได้ทุกคน เจอต้นนี้อีกแล้ว คล้ายๆนกน้อยเนาะ เออใบมันที่เป็นยางเอาไปทาหูดไงฮะเขาบอกเอาไปป้ายหูดหูดก็จะหลุดเลยทุกคน นี่จ้าเราเดินมาเจอโรงพยาบาลลำปางเห็นไหม ไม่ไกลเลยเดินมาเรื่อยๆจากโรงแรมสิริใช่ไหมก็เจอป่าขามวัดป่าขามก็เดินทะลุมาตรงตรงนี้ถนนป่าขามเดี๋ยวก็จะเจอชาใต้อยู่ร้านนึงอร่อยมากเลยนะอยู่ด้านซ้ายมือนี่แหละแล้วอีกแปดร้อยเมตรก็จะถึงร้านข้าวมันไก่ต้มแล้วจ้ะ ข้าวมันไก่โดนต้มจ้ะ เมื่อวานตอนเรามาเจอบรรยากาศตรงนี้ใช่ไหม เราก็เห็นร้านข้าวมันไก่เยอะอยู่นะร้านขายของขายของกินก่อนจะถึงสิรินะฮะ เราก็ไม่ได้หวังแล้วว่าจะหาร้านติดต่อร้านไหนเพื่อจะไปรีวิวทำคลิปโปรโมทบอกต่อสิ่งดีๆปรากฏอยู่ๆร้านแกงใต้อะ แถวๆในเมืองหอนาฬิกาเลย ไลน์มาบอกว่า ไม่ต้อนรับแล้วประมาณนี้ฮะ ไม่ผ่านก่อนเหมือนกับแบบเขาดูคลิปแล้วคงจะเห็นโรงแรมใหญ่ๆโตๆดูร้านที่เราไปมาแล้วเพราะเราคลิปที่เราส่งไปให้เนี่ยเป็นแต่ร้านใหญ่ๆมากมายไง เพื่อจะได้ให้เห็นว่าช่องเล็กๆของเราแล้วก็มีไปแต่ร้านน่ารักน่ารักที่เขาต้อนรับเรา เราก็เลยอยากไปแกงใต้หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ ร้านข้างถนน เราก็อยากไปให้นะถ้าเกิดเขา ดีจริงอร่อยจริง ไม่รังเกียจอ้าว แล้วชาใต้ยังไม่เปิดอีกเหรอ เขาเปิดเก้าโมงใช่ไหม อ๋อมีอะไรชา ชาอะไรนะชาจงจงจงอะไร ชาจงจงดีๆอะไรเงี้ยฮะ ไม่อยากจะบอกว่าหยิ่งมากคือเราเคยติดต่อร้าน ไปอะฮะเข้าไปในร้านเลยนะ จะขอเบอร์ติดต่อเจ้าของเขาก็ไม่ให้ เขาบอก เจ้าของ ไม่สะดวก เดี๋ยวจะเข้ามา ให้เราไปอีกทีหนึ่งเราก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ว่างมาเพราะว่าเวลาย้อนไปแล้วมันจะไกล ถ้าเกิดเดินผ่านแล้วเราขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม ฮันไม่เป็นไรแค่ ถ้าเกิดไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไรแค่ เราก็แค่ขอเบอร์ ก็ให้มาสิ ถูกไหม แล้วตัวเองเป็นใครเป็นลูกน้องหรือเป็นลูกสาว ถูกไหม ทำไมต้องบอกว่าไม่สะดวกแค่ให้เบอร์จะได้โทรไปแต่เราเข้าใจนะจะไม่ได้ไปว่าเขานะคะแต่เราก็โอเคฮันไม่เป็นไรค่ะ ก็หาร้านอื่นดีๆที่เขาต้อนรับเราไม่เลือกมาก อุ้ยศาลหลักเมืองเห็นหรือยัง นั่นน่ะ สวยๆเห็นยัง ตรงนั้นจะเป็นพระพุทธนิรโรคันตราชัยวัฒน์จตุรทิศหนึ่งในสี่ ของไทยเท่านั้นภาคเหนืออยู่ที่ลำปางเท่านั้นเป็นพระพุทธรูป สี่ทิศ นะครับสี่ภาค ภาคใต้อยู่ที่พัทลุงเท่านั้น นะครับส่วนภาคเหนือจะอยู่ที่ลำปางน้อยคนจะรู้จักนะ ก็อยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองเลยตรงนั้นแบบมาลำปางแล้วคุ้มมากนะครับมานอนที่สิริมากิน ไก่ข้าวมันไก่โดนต้มอีกเจ็ดร้อยเมตรก็จะถึงแล้วจ้ะ นี่สวยดอกราชพฤกษ์ แต่ดอกไม้ประจำจังหวัดลำปางทองกวาวหาไม่เจอเลยค่ะสีส้มๆนี่จ้าถนนพหลโยธินเห็นไหมเดินมาจากแยกปากขามวัดปากขามถนนปากขามตรงนี้พหลโยธินเลี้ยวขวาไปมีคินคาเฟ่รถมากตรงไปตรงนั้นจะเป็นศาลหลักเมืองเราเลี้ยวซ้ายเนาะ ก็จะเจอถนนสนามบินแล้วก็ถัดไปถึงจะเป็นแยกถนนทิพวรรณนะครับทุกคน เห็นยังถนนสนามบินอยู่ติดกับถนนปากขามเลยแล้วก็เราเดินเลี้ยวซ้ายไปนี่แหละที่เราเดินมาเนี่ยก็เป็นแยกปากขาม วัดปากขามแล้วก็ สิริโฮเทลตรงน้ำตกสิริภูมิ ลือชาเห็นไหมศาลหลักเมืองอยู่ใกล้ๆเองเห็นไหมครับเอาไปอีกไปอีกจ้ะ ตรงนี้ไม่ใช่ เอ๊ะ หรือว่าใช่ ใช่ไหม หรือว่าไปอีกแยกหนึ่ง ตรงนั้นมันจะเป็น อนุสาวรีย์ในหลวงรห้าเดี๋ยวต้องไปอีกสิตรงนี้เป็นแค่ศาลเฉยๆอันนี้จะเป็นศาล นี่นะ ถนนพหลโยธินตรงไปอย่างนี้เลยเดินไปก็ก็ได้ค่ะจะไปเจอค่ายสุรศักดิ์สามแยกบ้านป่องนักฮะทุกคนที่บอกมีไก่ทอดหาดใหญ่ตรงเยื้องๆช่องแปดเก่าไง ถ้าเขาใช้หอมแดงนะยิ่งเลิศเดี๋ยวจะก็ใช้หอมขาวนะฮะมันก็จะแบบเหนียวอะฮะ ถ้าหอมแดงมันจะกรอบนี่ฮะถนนสนามบินก็ไปสนามบินอีกหนึ่งกิโลทุกคนจ๋าวัด จองคำก็ไม่ไกลละ เดินจากสิริโฮเทลสบายๆเลย เอ้า ต้นตาลต้นนั้นคือวัดจางคำไม่ใช่หรอไม่ใช่จองคำนะจะเอ่อจองคาวัดชัยมงคลจำได้แล้วนั่นน่ะเดินไปอีกนิดเป็นวัดชัยมงคลก็ทะลุแยกสนามบินที่เราไปโรงแรมสิริวันก่อนด้วยง่ายดายมากเมืองลำปางเห็นไหม นี่ฮะทุกคนโรงเรียนบุญญาวาสอยู่ตรงซ้ายมืออุ้ยอันนี้มาขายมาเปิดที่นี่ด้วยเหรอแดงๆเนี่ยเจอที่สาขาที่แถวรังสิตแต่ไม่น่ารักเลยผู้จัดการ ไม่น่ารักเลยพูดจาไม่ดี หลอกอะหลอกลวงประเภทแบบเอาเข้าจริงๆให้มาพรุ่งนี้ได้ไหมคะเลื่อนไปเอาเข้าจริงๆพรุ่งนี้จะถึงเวลาจะเข้ามารีวิวไลน์มาบอกว่าไม่ต้องมาแล้วค่ะอะไรประมาณคือลวงโลกมาก ผู้จัดการไม่น่ารักเลยบางทีเจ้าของเขาไม่รู้นะร้านก็อาจจะดีจริงก็ได้นี่ฮะ อนุสาวรีย์ แต่อย่างต่อไปเอ่อ อะไรนะโอ้กับจูที่สยามมาดี แต่พอไปขอนแก่นเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือนะทั้งแต่ละสาขามันไม่เหมือนกันทั้งจะไปเหมารวมก็ไม่ได้นะทุกคน เขาจะมีหอประวัติศาสตร์เป็นภาพแบบนี้นะก่อนจะถึงอีกห้าร้อยเมตรนะจ๊ะทุกคน ข้าวมันไก่โดนต้ม มีจานโรงเรียน ศาลเจ้าพ่อกว้าน บุญญาวาสจ้ะทุกคน นี่จ้าใกล้แล้วจ้ะข้าวมันไก่โดนต้มวัดศรีชุมถึงแล้ว แล้วก็สามารถทะลุไปถนนไฮเวย์สิริโฮเทลใกล้เห็นไหมบอกแล้วหนึ่งกิโลสองกิโลเดินแป๊บเดียว เห็นไหม นี่ถนนทิพวรรณถึงแล้วไหนข้าวมันไก่ต้มอยู่ตรงไหน ข้าวมันไก่โดนต้ม วัดศรีชุมต้นตาลเห็นไหมนั่นน่ะต้นตาล โหทุกคนอีกเก้าสิบเมตรเรามาถึงก่อนเวลาเพิ่งจะแปดโมงเองร้านเปิดเก้าโมงค่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ที่วัดศรีชุมแล้วกันเนาะไหนอะร้านอยู่ตรงไหนแปดสิบเมตรว้าย ชน ไหนอะแปดสิบเมตรทุกคน ลองมองดีๆซิอยู่ตรงไหน อุ้ยบ้านสวยมากเลยทุกคนเจ็ดสิบเมตรแล้วฮะไปนั่นวัดศรีชุมแสดงว่าอยู่ซ้ายมือแน่เลย ว้ายนี่ไงข้าวมันไก่โดนต้มก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมีจับกลางเปิดสิบโมงแต่เขาบอกว่าเก้าโมงก็เปิดแล้วนะนั่นไง เปิดแล้วหรอนั่นไงเปิดแล้วนี่มีคนเปิดร้านแล้วไปฮะเดี๋ยวเราไปวัดศรีชุมก่อนนะ ถึงแล้วทุกคน เห็นไหมหาง่ายมาก นี่เลยโดดเด่นมากไปวัดศรีชุมก่อนไปนี่ ถึงแล้วถึงแล้วนะคะวัดศรีชุม อยู่เยื้องๆกับร้านข้าวมันไก่โดนต้มเนี่ยฮะ สวยมากทุกคน เห็นไหมครับ ขึ้นไปข้างบนมีพระพุทธรูปทันใจพระพุทธมีพระอุปคุตด้วยทุกคน ประตู นี่เป็นวัดที่สวยที่สุดใหญ่ที่สุด นะแนวศิลปะพม่าล้านนา โอเคเนาะเดี๋ยวจะยาวไปทุกคนจัดเดี๋ยวเมมเต็มอีก สวยมากแล้วเจอกันครับบอกแล้วไงเดินมาจากโรงแรมสิริผ่านป่าขามมาก็มาหาไม่ยากแล้วค่ะข้าวมันไก่โดนต้มแล้วก็วัดศรีชุมก็อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะเดินไปรถไฟค่ะทุกคนประมาณกิโลกว่าๆจ้ะทุกคนจะเจอกันนะครับ หลังจากกินข้าวมันไก่โดนต้มแล้วนะ